โอ้ยเหนื่อย หุย โอ้โห มาเป็นฝูงมาเป็นตับเลย เฮ้ย มดบ้าเอ้ย รู้ไหมเค้กก้อนเท่าไหร่ก้อนตั้งแพงมีจรรยาบรรณไหมซื้อเองไหมเคยซื้อเค้กกินเองไหม หลายทีแล้วหลายครั้งแล้วคราวนี้เด็ดขาด ขาดกันมาน่ะเดดุกดิกเดโดน
เฮ้ยนี่ ทำอะไรเนี่ยพี่นุ
มดมันหยาม มาอีกแล้ววางนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเนี่ยไม่ได้ซื้อเองไม่มีศีลธรรมไม่มีจรรยาบ้าน่ะแต่คือตกใจแต่คือร้องไห้
เดี๋ยวนี่ทะเลาะกับมดเหรอเนี่ย
มันใช่ที่ไหนมันใช่ประเด็นที่ไหนเนี่ยอยู่ดีๆมาเฮ้ย คนทำงานเหนื่อย หากินปุ๊บซื้อเค้ก
อืม อืม
ให้ผ่อนคลายอร่อย
อืม
มาแย่งกินทำงานอะไรเนี่ยมาเป็นฝูงไม่รู้แหละไม่สนแล้วล่ะเอาเนี้ย ดูนี่นะนี่นะอันเนี้ยเป็นเค้กแบบใหม่นะเป็นเค้กแบบข้นๆฟูๆนะอ่ะเดี๋ยวจะนับ1 2 3นะหลับตาให้ดีนะ1 2และ
No อย่า
อ้าว
อะไรเนตร
หนูจะฆ่ามดเหรอ
ใช่
หนูทำแบบนั้นไม่ได้นะ
เอ้า ทำไมอ่ะก็มันหยามศักดิ์ศรีนุอ่ะ
แต่มดพวกนี้มันเป็นมดบริสุทธิ์ มันทำไปตามสัญชาตญาณ หนูต้องรู้จักให้อภัยพวกมันสิ
แต่นุต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของนุคืนมา
แต่ว่า มันจะเป็นตราบาปนะคะ มันจะเป็นตราบาปติดตัวหนูไปตลอดชีวิตน่ะ
นุยอม
แต่เนี้ยไม่ยอม ถ้าเราจะฆ่ามดพวกเนี้ย ต้องข้ามศพเนี้ยไปก่อน
โอ้ ยเดี๋ยวอันนี้ก็ทะเลาะกับมดอันนี้ก็แปลกนะเนี่ยเอ๊ะยอมตายแทนมดอีกโอ้ยไปกันใหญ่แล้ว
ทอง แกยังเด็กแกไม่มีวันเข้าใจหรอก
เฮ้ย
ฉีดมาเลยสิคะ
โอ้
ฉีดมาเลยเหรอ ได้ ถ้าเนตจะเอาอย่างนี้นะได้ นุจะให้โอกาสเนต นุจะนับถึง3ถ้าเนตไม่ปล่อยเนี่ย เนตโดนดีแน่
แม่ไม่ปล่อย
1 2
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อย่าจะฉีด
ได้ เอาตัวเข้าแลกแบบนี้ใช่ไหมเอาตัวเข้าแลกมดพวกนี้แบบนี้ใช่ไหม วันนี้ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอ วันนี้เธอจะต้องตกเป็นของฉัน ไอ้มดพวกนี้ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอา เอา
เดี๋ยว
อะไร
อะไรเนี่ย
อุ้มไปเลย
ไปเลยนะอุ้มไปเลยใช่ไหม
อุ้มไปเลย
ไปไป ไปไม่ใช่
คู่รักชักศอกของเธอ มาอีกแล้ว ไม่เข็ด คราวนี้แหละ ทางสะดวก ไม่อยู่ ตายชักดิ้นชักงอ
ทำอะไรเนี่ยพี่ โอ้โห ตายหมดเลย
กอบกู้ศักดิ์ศรีไงเฮ้ยฝากถือหน่อย
โอ้ย
เช็คหน่อยเช็คหน่อย
โหดนะเนี่ย
เช็คหน่อยเช็คหน่อย ตายดิ้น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 
อ้าว
รู้ แค่มดอีกแล้วเหรอ
เบา
งานเข้า
ไปเนี่ย
เนี่ยดูดิ ปืนนี่ปืนปืน
ไปเป็นคนแบบนี้เนี่ย ใจร้าย
กูไม่ได้ทำ
โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเพิ่งฆ่ามันอยู่หยกๆอ๋อ
แล้วแกถืออะไรอยู่
ทอง
อ้าวเฮ้ย
นี่ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ คงเป็นผู้บงการ ฆ่ามาทั้งหมดใช่ไหมอ่ะ
โอ้โหพี่ไปกันใหญ่แล้วไม่เกี่ยวถือเฉยๆคนนี้เป็นคนฉีด
นุ
เขาฝากลูกมา
เปล่านุพยายามห้ามธงแล้วเมื่อกี้เห็นเลยจืดจืดนุบอกเฮ้ยธง
โอ้โห
มดมันมีชีวิตจิตใจ
หน้าด้านนะเนี่ยหน้าด้านนะเนี่ย
ทอง เดี๋ยวนี้แกเป็นคนอย่างนี้ใช่ปะแกเป็นคนใจอำมหิตแบบนี้ใช่ไหมอย่าสายตาพี่ พี่ไม่อยากจะมองคนอำมหิตอย่างแก ออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลย
เอาไว้หลังหลอกเลย
ออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้
เร็ว
แล้วพี่จะบอกพ่อกับแม่เปิดโปงความชั่วร้ายของแกให้หมดมรดกแกก็จะไม่ได้ออกไป
พี่ผมไม่ได้ทำ เรื่องอะไรผมต้องยอมรับผิดผมไม่ไปหรอกบ้านผม
ไม่ยอมรับใช่ไหม
เออ
รู้
โอ้ย
ถ้างั้นเราต้องไปกันเถอะ เราอยู่ร่วมกับคนอำมหิตแบบนี้ไม่ได้หรอก เราไม่ตายเรากลับหน้าก็ได้
ไปเลยไป บ้านคนเดียวก็ได้